สวัสดีครับ วันนี้ก็ พามาชมอีกต้นหนึ่งนะครับที่ สามารถ ที่จะหามาทำบอนไซได้นะครับ ก็ เป็นมีชื่อเรียกว่าต้นตะขบนะครับ คืออันที่จริงแล้วต้นตะขบนี่ก็จะมีอยู่หลายชนิดด้วยกันนะครับ เป็นตะขบ ตะขบป่าตะขบยักษ์ ตะขบบ้านอะไรทำนองนี้นะครับ ก็ยังมีอีกหลายชนิดเลยนะครับ แต่ที่จะให้ ดูกันวันนี้นะครับก็จะเป็น ต้นตะขบบ้านครับผม ซึ่งก็ น้อยมากที่จะได้เห็น ที่เขาเอามาทำเอามาทำบอนไซกันนะครับ ก็น้อยมากเลยนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับมีแต่ว่าน้อยมากเลย เป็นไม้บ้านๆนะครับ ซึ่งก็ ปัจจุบันนี้ก็ในพื้นที่ของผมก็หายากอยู่เหมือนกันนะครับ ที่ได้ไปพบมาก็จะมีต้นเล็กๆแต่ผมก็เอานะครับเพราะว่าจะทำความรู้จักกับมันไว้ จะลองเลี้ยงดูว่ามันจะมี พฤติกรรมยังไงบ้างการเลี้ยงดูนั้น มันจะยากมันจะง่าย หรือว่าอย่างไรก็ศึกษากันไปนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นต้นเล็กก็ เราก็สามารถที่จะเรียนรู้กับมันได้นะครับ เจอต้นใหญ่เมื่อไหร่ก็ ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใบชัดๆเลยนะครับว่าใบนั้นมีลักษณะอย่างไรนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจไม่แน่ไม่แน่ใจว่าจะชัดเจนหรือเปล่านะครับเพราะว่า ตอนนี้อากาศร้อนมากเลยนะครับ ตอนนี้ประมาณ เที่ยงเที่ยงเลยนะครับ ก็อากาศร้อนหน่อยนะครับ ยอดเอ่อใบอ่อนของมันนะครับ ใบอ่อนก็จะเป็น โทนสี ชมพูกับแดงนะครับ ผสมผสานกันระหว่าง ชมพูแดงแล้วก็เหลืองเขียว ซึ่งจะอยู่ใน ใบอ่อนเดียวกัน แล้วก็มันมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ตามอายุของ ของยอดอ่อนนะครับ สุดท้ายแล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็น สีเขียวเหมือนเดิมนะครับ ในช่วงที่ใบอ่อนออกมาเนี่ยจะถือว่า ดูสวยมากเลยนะครับ ถือว่าเป็นไม้ที่น่าเลี้ยงเลยนะครับ เอามาทำบอนไซได้สวยเลยนะครับ คือ ผมก็ได้รับแรงบันดาลใจจากเพื่อนๆรุ่นพี่นะครับ ที่ทำมาก็ ดูแลสวยมากเลยนะครับ มีทั้งซากทั้งอะไรนี่โอ้โหถือว่า ชอบเลยนะครับ ยิ่งเวลามันออกผลเนี่ย ผลของมันจะเล็กๆเท่าลูกแก้วนะครับ ก็เวลาสุกแล้วมันจะเป็นสีแดงนะสวยมากเลยนะครับ ก็เลยชอบมากเลยนะครับสำหรับต้นตะขบ ไม่ว่าจะเป็นตะขบบ้านหรือว่า ตะขบป่านี่ก็สวยเหมือนเหมือนกันเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีก็ ลองหาดูนะครับ ตามหมู่บ้านก็ถ้าสมัยก่อนนี่ก็จะหาง่าย แต่ปัจจุบันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าลองดูก่อนนะครับ สวยมากเลยนะครับ ถ้า ถ้าทำให้มัน ให้มันสวยมันก็โอเคเลยนะครับ แต่ว่า ต้นของผมนี่ก็คือว่าให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ คือต้นก็ต้นเล็กๆ ก็ยังไม่สวยเลยนะครับ ยังไม่ได้แต่งไม่ได้อะไร เพราะว่ามันยังเล็กอยู่ หรือบางทีผมก็อาจจะทำเป็นบอนไซจิ๋วก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เผื่อเพื่อนๆรู้จักก็ จะได้เอามาทำบ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นการแนะนำกันไปนะครับ สำหรับมือใหม่ที่อยากจะลองทำบอนไซหรือว่า บางคนก็ทำบอนไซมาแล้ว แต่ว่ายังไม่รู้จักต้นตะขบบ้านก็ ลักษณะนี้เลยนะครับ ครับผมข้อมูลคร่าวๆสำหรับต้นตะขบบ้านนะครับ ขอบคุณที่รับชม และก็ ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่ผมจะได้นำเสนอสิ่งใหม่ๆให้เพื่อนๆได้ รับ ให้เพื่อนๆได้รับรู้ มีอะไรบ้างนะครับที่จะทำคลิปใน ครั้งถัดไปนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมอีกด้วยนะครับ ครับผม สวัสดีครับ